เอาตัวหน้าแทงอย่างนี้
วิธีแรก
เอาตัวหน้าแทง
ฮะ
แล้วก็ต่อเท้าออกมาต่อส้นเลย ต่อพิงแล้วก็อ้าขาออก แต่แล้วก้มไปให้ตัวขนานกับพื้น แล้วก็ ล็อกตัวหน้าแทง ที่มา ยกแนบตัวแล้วก็ลุกขึ้น เขาบอกว่าผู้หญิงทำได้แต่ผู้ชายทำไม่ได้อ่ะพี่ปื๊ดลอง ไปสู้เขา เอ้ยกูก่อน
อันนี้ก่อนนะ
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอ่ะเอาตัวหน้าแพง ต่อส้นต่อส้นโอเค อ่ะอีกที ใช่ค่ะแล้วก็อาขาออก
ไปที่ได้
อาขาออก โอเค อ่ะแล้วก็ก้มไปให้ขนานกับพื้นก้มอีกค่ะให้ขนานกับพื้น ขนานกับพื้นขนานยังโอเค อ่ะ อะไรของก็ โอเคยกขึ้นแน่ลำตัวแล้วก็ พี่ปืนสู้เขาลุกขึ้นมา
ไม่ได้หรอ
หัวแตกลง